หุ้นที่น่าสนใจวันนี้เนี่ยก็คือบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชนหรือว่า MGC กันสักหน่อยค่ะก็มีข่าวดีนะคะว่าเตรียมที่จะรุกในส่วนของพอร์ตธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนด้วย
ครับ ครับ
เรื่องนี้ก็เปิดเผยจากทางผู้บริหารของ
อืม
MGC ละค่ะ ดรสันหวุฒิธรรมชวนวิริยะนะคะ ดรสันหวุฒิบอกแบบนี้นะคะว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่มของ MGC อยู่ระหว่างเตรียมจัดพอร์ตทำธุรกิจร่วมกับค่ายยานยนต์ไฟฟ้า เป็นรถ EV จากจีนค่ะ ก็จะเป็นทั้งผู้จัดจำหน่ายก็ดี
ครับ
เป็นผู้แทนจำหน่ายด้วย
อืม
รวมถึงการเป็นผู้จัดจำหน่าย
ครับ
ร่วมกับพันธมิตรภายนอกด้วย
ครับ
ซึ่งการขยายพอร์ตยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยมีแผนนะคะว่าจะทำให้ครอบคลุมทุก segment เลย ตั้งแต่ราคาแบบทั่ว ๆ ไปเอื้อมถึงไปจนถึง
อืม
high premium เพราะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะ MGC Asia เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เขานำพวกรถยนต์ที่เป็นพรีเมียมพรีเมียมเข้ามานะคะ
อ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจครับคงจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการเซ็นสัญญาระหว่าง MGC กับกลุ่มปตทนะครับก็คืออรุณพลัสนะครับในแง่ของ ในแง่ของการเข้าสู่ธุรกิจ EV แบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแต่ว่าถัดมานะครับก็มีเรื่องของจีนนะครับเรื่องการนำเป็นตัวแทนนะครับในแง่ของการจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ของจีนนะเป็น
อืม อ๋อ
EV นะครับแบรนด์จีนอยู่สองแบรนด์ด้วยกันนะครับก็คือแบรนด์เขาเรียกว่า Zeekr ใช่ปะฮะ
ค่ะ
หลังได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนของ Zeekr แล้วก็อีกตัวเอออีก อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือตัวเสี่ยวผิง นะครับ
เสี่ยวเผิงค่ะ
เออเสี่ยวเผิงนะฮะจากจีนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสองแบรนด์เป็นเป็นเบื้องต้นก่อนนะที่ตอนนี้
อืม
MGC ได้ เป็นผู้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะฮะในแง่ของการจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อดังกล่าวนะครับแล้วก็เห็นว่าจะมีการเปิดตัวนะครับในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จะจัดขึ้นที่เมืองทองนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ด้วยนะครับ
ดังนั้นใครอยากจะไปยนต์โฉมยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน
ครับ
สองแบรนด์
อ่า
สอง รุ่นไปกันที่งานได้มอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้
ครับ ใช่แล้ว
ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถือว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่าในส่วนของการรุกในสู่ธุรกิจที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าของ
ครับ
เอ่อ MGC เนี่ยเห็นว่าน่าจะเป็นอีกบทบาทสำคัญในธุรกิจปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยความร่วมมือกับอรุณพลัสเนี่ยค่ะเขาวางแผนเอาไว้ถึงเฟสสอง
อือฮึ
เฟสสามในอนาคตด้วยนะคะคุณสุภชัย นอกเหนือจากที่เป็นยานยนต์ในส่วนของอุตสาหกรรมที่เป็นยานยนต์สันดาปแล้ว
อืม
ยานยนต์ไฟฟ้าแล้ว
ครับ
เห็นว่ามีการพูดคุยเรื่องของยานยนต์ที่จะเป็นยานยนต์ไฟฟ้าไฮโดรเจนด้วยนะ
อือฮึ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับนวัตกรรมในแง่ของยานยนต์นั่นเองนะครับ
อ่า ใช่ ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของ MGC หลังจากนี้น่าจับตากันดูโดยเฉพาะยอดขายในงานมอเตอร์โชว์นะ
อืม อ่านะครับติดตามดูนะฮะสำหรับเรื่องของ เอ่อ MGC นะก็ถือว่ามีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องราคาก็ดูเหมือนจะพยายามกลับมาเหมือนกันนะก็เอาใจช่วยกันอยู่นะครับว่าราคาเนี่ยจะกลับมาได้อย่างไรนะครับเพราะว่าถือว่างบออกมาก็ค่อนข้างจะดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ